มาพูดถึงหลังจบเกมนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นเปิดบ้านแพ้กับเกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม ที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับในเกมนัดที่ สี่ ของคัดบอลโลกของกลุ่ม สี่ นะครับคลิปนี้เรื่องราวควันหลงหลังเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
ก็หลังจากจบเกมนะครับก็มีควันหลงต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะเสียงชื่นชมจากแฟนบอลชาวไทยนะครับแม้ว่าทัพช้างศึกนะครับจะลงสนามแล้วก็สู้กับเกาหลีใต้เนี่ยแพ้ไปถึงสามลูกแต่ว่าหัวจิตหัวใจนักฟุตบอลเนี่ยต้องชื่นชมเลยนะครับแม้ว่าเป็นรองแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นรองจริงๆนะครับด้วยขุมกำลังแล้วก็ศักยภาพนักเตะนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับเมื่อวานนี้เกาหลีใต้เขามาแข็งแกร่งจริงๆครับแล้วก็แตกต่างจากนัดที่ทีมชาติไทยเนี่ยไปเยือนเสมอกับเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพราะว่ารายละเอียดของเกาหลีใต้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะครับดีกว่าตอนที่เปิดบ้านเจอกับไทยนะครับส่วนทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่โดนประตูขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแล้วก็ต้องเสียทางธีราทรบุญมาทันเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้แท็กติกต่างๆก็เลยเปลี่ยนไปเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ลงเอยด้วยการพ่ายแพ้ต่อสงขลานะครับโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับของทัพช้างศึกนะครับลงเตะไปแล้วสี่นัดยังมีอยู่สี่คะแนนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า สถานการณ์ในสองเกมสุดท้ายที่เหลือเนี่ย สำคัญมากจริงๆครับทีมชาติไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดนะครับทั้งเจอจีนแล้วก็สิงคโปร์นะครับส่วนจ่าฝูงของกลุ่ม ซี นะครับแน่นอนตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นทางเกาหลีใต้นะครับที่มีสิบแต้มนะครับจากการลงสนามสี่นัดแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนอันดับสองนะครับเปลี่ยนมือแล้วนะครับก็คือจีนนั่นเองนะครับหลังจากที่เปิดบ้านถล่มสิงคโปร์ไปสี่ต่อหนึ่งนะครับทำให้อันดับของจีนเนี่ยเก็บเพิ่มเป็นเจ็ดแต้มก็แซงหน้าไทยที่ไทยเนี่ยมีสี่แต้มก็หล่นมาอยู่อันดับสามนะครับส่วนโปรแกรมต่อไปของคัดบอลโลกเนี่ยจะเตะกันอีกทีในช่วงมิถุนายนนู่นเลยนะครับก็อีกประมาณสองเดือนเศษๆนะครับผมโดยทีมชาติไทยเนี่ยจะไปเยือนทีมชาติจีนนะครับในวันที่หกมิถุนายนนะครับส่วนเกมนัดสุดท้ายนะครับหรือว่านัดที่หกของกลุ่ม ซี เนี่ยทีมชาติไทยจะกลับมาเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งหนึ่งเจอกับทางทีมชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิงคโปร์น่าจะตกรอบไปแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของสิงคโปร์เนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายแล้วก็มีแค่แต้มเดียวนะครับโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบเนี่ยโอ้โหแทบริบหรี่แล้วนะครับแถมเกมหน้าต้องเจอกับเกาหลีใต้ด้วยนะครับก็ทำให้ทีมชาติไทยจำเป็นที่จะต้องบุกชนะจีนแล้วก็กลับมาเก็บสิงคโปร์ในบ้านให้ได้หกแต้มเต็มสถานเดียวนะครับโดยหลังจบเกมนะครับทางด้านของมาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมากราบขอโทษนะครับแฟนบอลชาวไทยนะครับทั้งมาชมที่สนามนะครับโอ้โหถือว่าคนมาชมที่สนามเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน กว่าคนเลยนะครับถือว่ากระแสยอดเยี่ยมแล้วก็กระแส fever จริงๆนะครับรวมไปถึงแฟนที่บ้านนะครับที่ไม่ได้มาเดินทางมาเชียร์แต่ว่าชมการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับก็มาดามแป้งเนี่ยก็บอกกราบขอโทษแฟนบอลทุกคนนะครับที่เชียร์ทีมชาติไทยแต่สุดท้ายเนี่ยทีมชาติไทยไม่สามารถเก็บได้ แม้แต่แต้มเดียวกับเกาหลีใต้นะครับก็แต่มาดามแป้งเนี่ยยังเชื่อมั่นนะครับว่า ยังมีโอกาสเข้าสู่รอบสามเหมือนกันครับหากว่าเก็บทีมชาติจีนแล้วก็สิงคโปร์ได้หกแต้มเต็มนะครับแล้วก็เขาก็พูดถึงนักเตะทุกคนนะครับแม้ว่าเกมนี้เนี่ยนักเตะทุกคนพยายามทุ่มเทสุดความสามารถแล้วนะครับแต่ว่ามาดามแป้งก็ชื่นชมนะครับทางคู่แข่งอย่างเกาหลีใต้เนี่ยที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆไม่แปลกใจนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะอยู่อันดับสามของเอเชียแล้วก็เป็นอันดับที่ยี่สิบสองของโลกนะครับแถมเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นขาประจำในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาดามแป้งก็บอกนะครับยังฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับว่ายังเหลืออีกสองแมตช์สุดท้ายในเดือนมิถุนายนนะครับก็ฝากให้ช่วยเชียร์เหมือนเดิมแล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสามต่อไปนะครับนี่ก็เป็นหลังเกมที่มาดามแป้งนายกสมาคมเนี่ยออกมาพูดนะครับเช่นเดียวกับมาซาทาดะอิชิอินะครับเขาก็ยังเชื่อมั่นเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถพาทีมชาติไทยเนี่ยเก็บหกแต้มเต็มได้นะครับแม้ว่าการไปเยือนจีนเนี่ยจะเป็นงานยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยหลังจากที่เอาชนะสิงคโปร์ก็มองนะครับว่าจีนเนี่ยน่าจะคืนฟอร์มแล้วแต่ว่าอิชิอิก็บอกว่ายังมีเวลาเหลืออีกประมาณสองเดือนนะครับเพราะว่าศึกไทยลีกเนี่ยนัดสุดท้ายจะจบวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับแล้วก็คาดว่านะครับจะเริ่มเก็บตัวเข้าแคมป์เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งจะมีเวลาฝึกซ้อมเนี่ยประมาณสิบวันเต็มนะครับก่อนที่จะไปเยือนจีนนะครับก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็น่าจะได้นักเตะที่ลงตัวแต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นนักเตะหน้าใหม่หรือว่าชุดเก่านะครับที่จะไปเยือนจีนนะครับแต่ว่าอิชิยังสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็เขายังมั่นใจนะครับแล้วก็ยังให้สัญญากับแฟนบอลชาวไทยว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องการที่จะเก็บหกแต้มเต็มเพื่อเข้าสู่รอบสามให้ได้นะครับก็ถือว่าผลงานของทีมชาติไทยก็ถือว่าสู้สุดฤทธิ์แล้วนะครับแม้ว่าจะพ่ายแพ้ต่อเกาหลีใต้นะครับเช่นเดียวกับแฟนบอลที่ไปในสนามนะครับก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยในด้านลบเนี่ยแทบไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะชื่นชมและก็ยอมรับคู่แข่งนะครับทางเกาหลีใต้ว่าประสิทธิภาพนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นยังต้องมีเรื่องให้พัฒนาอีกหลายอย่างเลยครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอีกในหลายส่วนนะครับก็ต้องมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับยังมีเกมสำคัญอีกสองแมตช์ในเดือนมิถุนายนนะครับยังไม่ได้ตกรอบนะครับก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ช่วยกันนะครับเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็ทัพช้างศึกของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จด้วยการตีตั๋วเข้าสู่รอบสามต่อไปให้ได้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนแฟนบอลชาวไทยคิดอย่างไรนะครับกับการที่ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้นะครับมาพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่ทางเพจ Siamsport นะครับหรือไปถึง YouTube Siamsport ด้วยนะครับก็ฝากแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตังค์อย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพหลอกทำภารกิจทำงานง่ายๆรายได้ดีไม่มีอยู่จริงนะครับน้องสติขอเตือนไปดูจุดสังเกตกันเลยนะครับทั้งอ้างความน่าเชื่อถือของบริษัทผลตอบแทนสูงแนะวิธีทำภารกิจวิธีทำงานช่วงแรกอาจจะได้รับผลตอบแทนจริงนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยจะโดนหลอกให้โอนเงินเข้ากระบวนการอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้รับผลตอบแทนคืนนะครับถ้าเจอแบบนี้ต้องไม่หลงเชื่อไม่โอนเงินและไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณด้วยนะครับทาง Solar Group Cross Camp หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับตอนนี้นะครับรถจักรยานยนต์โซล่านะครับแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับเอาใจสายแคมป์กับชุดแต่งเสริมเท่นะครับกับ Group Cross Camp หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับที่มาพร้อมชุดแต่ง ห้า ชิ้นรอบคันเลยนะครับจะออกลุยในเส้นทางไหนก็โลดแล่นได้แบบจัดเต็มเลยนะครับมีทั้ง Headlight Protector นะครับปกป้องโคมไฟหน้าพร้อมลุยในทุกอุปสรรคนะครับ Front Compact Carrier นะครับเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระด้านหน้าตัวรถสัมภาระเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับรวมไปถึง Rear Bag Carrier นะครับและวางสัมภาระขนาดใหญ่ด้านหลังที่มาพร้อมกับจุดยึดกระเป๋าเสริมด้านข้างสำหรับขนอุปกรณ์กันแบบจุใจเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของ Engine Guard นะครับปกป้องเครื่องยนต์ให้คุณได้ลุยกันเต็มที่นะครับแล้วก็รวมไปถึง Chain Guard นะครับน้ำหนักเบาคล่องแคล่วในทุกการขับขี่เลย Group Cross Camp หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมชุดแต่ง ห้า ชิ้นในราคาเพียง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรแรงเร้าใจรับหน้าร้อน ฟรีหมวกกันน็อกโซล่ามูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท และฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปีมูลค่า สองพัน บาทนะครับ หรือติดตามรายละเอียดของ Solar เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ โซล่ามอเตอร์ ดอท คอม นะครับ รวมไปถึง Facebook Solar Thailand นะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับศึกฟุตบอล Asset Wise สยามกีฬาคัพ สองพันยี่สิบสี่ นั้นกลับมาแล้วนะครับ โดยเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ สังเวียนฟาดแข้งเยาวชนสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับ กับรายการนี้นี่จัดเต็ม สาม รุ่นเลยนะครับ ชิงรางวัลรวมกว่า สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ โดยมีทั้งรุ่นอายุ สิบสี่ ปีนะครับเปิดรับสมัครไปจนถึงวันอังคารที่ สิบหก เมษายนนะครับ ส่วนรุ่นอายุ สิบหก ปี เปิดรับสมัครไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายน และรุ่นอายุ สิบแปด ปี เปิดรับสมัครถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ โดยทั้ง สาม รุ่นเนี่ยรับจำนวนจำกัดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัครเข้าแข่งขันหรือแอดไลน์ที่ แอทสยามกีฬาครับ สามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับได้เลยนะครับผมปิดท้ายนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนลีกหรือว่ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมด้วยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและช่อง เอ็น บี ที เพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้ฟุตบอลในระดับรากหญ้าสร้างความสุขและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับผมก็ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับผ่านทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมนะครับเป็นกลุ่มตอนล่างนะครับในคู่ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับเปิดบ้านเจอกับอ่างทอง เอฟ ซี นะครับคู่นี้นี่เตะกันเวลา สิบหก นาฬิกานะครับแล้วก็ทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี เนี่ยถ่ายทอดสดด้วยนะครับส่วนอีกสองคู่นะครับจะเตะในเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับในเกมที่พัทลุง เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับมหาวิทยาลัยปทุมธานีและบางกอก เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับสงขลา เอฟ ซี นะครับและก็ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็ยังมีการถ่ายทอดสดจากช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี อีกนะครับในเกมคู่ของสายกบินนะครับยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับพิษณุโลกยูนิตี้นะครับซึ่งจะแข่งขันในเวลา สิบหก นาฬิกานะครับแล้วก็อีกสองคู่ในวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็น สิบหก นาฬิกานะครับแม่โจ้ยูไนเต็ดเจอกับบ้านค่ายยูไนเต็ดและ สิบแปด นาฬิกานะครับมหาสารคาม เอช ดี ที เอฟ ซี เจอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ